รายงานนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง CLC สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบท ในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี โดยใช้กระบวนการ PLC ในการขับเคลื่อนการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา เพื่อสอดรับกับพระบรมราชโนบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในด้านการศึกษา การมีอาชีพ มีงานทำ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน และด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ มีเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญ เพื่อพัฒนาคนในทุกมิติ และในทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ นำสู่การพัฒนานวัตกรรม การขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง CLC สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบทในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี Model โดยใช้กระบวนการ PLC โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนารูปแบบการขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี โดยใช้กระบวนการ PLC สอง เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน การขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง CLC สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เชิงบริบทในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี Model โดยใช้กระบวนการ PLC โดยมีกลุ่มเป้าหมายเชิงปริมาณ คือ หนึ่ง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน สอง นักเรียนโรงเรียนโชคเพชรพิทยาจำนวน สองร้อย คน โดยมีเป้าหมายเชิงคุณภาพ คือ หนึ่ง โรงเรียนมีหลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี โดยใช้กระบวนการ PLC สอง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมพัฒนาและขับเคลื่อนหลักสูตร เชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี โดยใช้กระบวนการ PLC สาม ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสามารถและความสนใจของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ มีพื้นฐานทางทักษะอาชีพ สู่การมีงานทำสามารถนำไปสร้างรายได้ในอนาคตได้ มีประสบการณ์และใบรับรองการฝึกวิชาชีพระยะสั้น ที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และมาตรฐานฝีมือแรงงาน มีทางเลือกในการศึกษาต่อที่หลากหลาย เพื่อให้การขับเคลื่อนการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษา ขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนโชคเพชรพิทยาได้นำแนวคิดทฤษฎีเชิงระบบ System Theory มาใช้ในการออกแบบพัฒนานวัตกรรม ซึ่งเป็นกระบวนการที่สามารถเห็นภาพรวมของการพัฒนานวัตกรรมทั้งระบบ และนำแนวคิดกระบวนการบริหารด้วยวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ ซึ่งมี สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Plan การวางแผน ขั้นที่ สอง Do การลงมือปฏิบัติ ขั้นที่ สาม Check การตรวจสอบ ขั้นที่ สี่ Art การปรับปรุงพัฒนา มาใช้ในการออกแบบกรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม การขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง CLC สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบทตามรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี ตามแนวทางกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุมวิชาการ Head Hand Help Heart Develop Design Digital Platform โดยใช้กระบวนการ PLC มีแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง CLC สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบทในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์คู่พัฒนา โดยใช้กระบวนการ PLC ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การรวมกลุ่ม PLC สร้างทีมครู Team Formation หนึ่ง มีการประชุม ชี้แจง สร้างความเข้าใจ กำหนดทิศทาง รูปแบบในการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา สอง มีการกำหนดรูปแบบการเชื่อมโยงหลักสูตรจัดทำหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ โรงเรียนโชคเพชรพิทยา ได้คัดเลือกวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ในการนำหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น มาจัดการเรียนการสอน และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน วิเคราะห์หลักสูตรวิชาชีพ โดยใช้รูปแบบการฝึกวิชาชีพระยะสั้น และร่วมพัฒนารายวิชาตามบริบทและชุมชน โดยใช้รูปแบบการพัฒนาหลักสูตรเชื่อมโยงบริบทจำนวน เก้า หลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง วิชาช่างซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก สอง วิชาผลิตภัณฑ์เลเซอร์ สาม วิชาสกรีนเสื้อ สี่ วิชาพับเหรียญโปรยทาน ห้า วิชาการตัดเย็บ หก วิชางานประดิษฐ์ของชำร่วย เจ็ด วิชาเสริมสวยเบื้องต้น แปด วิชาตัดผมชาย เก้า วิชานวดฝ่าเท้า ขั้นที่สอง การวิเคราะห์สภาพปัญหา ขั้นที่สาม การออกแบบกิจกรรมการแก้ปัญหา โรงเรียนโชคเพชรพิทยา และวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ คู่พัฒนา ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหา นำแนวทางที่สรุปเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาร่วมกัน สร้างแผนงาน คัดเลือกหลักสูตร นำหลักสูตรเสนอต่อสถานประกอบการ เพื่อรองรับการใช้หลักสูตรหรือรองรับหลังจบหลักสูตร โดยพิจารณาการสำรวจจากบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา และความต้องการของแรงงาน ขั้นที่สี่ นำแผนสู่การปฏิบัติ สังเกตการสอน ขั้นที่ห้า สะท้อนผล โดยการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทักษะวิชาชีพระยะสั้น โรงเรียนโชคเพชรพิทยาร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ หลังจากสิ้นสุดการสอนในทุกสัปดาห์ ด้วยระบบการประเมินออนไลน์ ขั้นที่หก การรายงานผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลการพัฒนาและนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง สาม ขั้นตอนการตรวจสอบ เช็ค ดำเนินการ สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การนิเทศภายในของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา สอง การตรวจสอบ กำกับ ติดตาม และดูแลจากผู้เชี่ยวชาญภายนอก สาม มีการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม สี่ ขั้นตอนการปรับปรุง พัฒนา Action ดำเนินการ สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาและนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง สอง การจัดทำรายงานวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน สาม การเผยแพร่ การได้ นักเรียนโรงเรียนโชคเพชรพิทยา จำนวน สองร้อย คน ได้มีโอกาสในการเลือกเรียนในหลักสูตรที่ตรงตามความสนใจและความถนัด โดยรวมผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนการสอนมากที่สุด ซึ่งหมายถึงผู้เรียนร้อยละร้อยได้มีโอกาสได้เรียนรู้ตามความสามารถและความสนใจของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recover รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียนพื้นฐานทางทักษะอาชีพ สู่การมีงานทำสามารถนำไปสร้างรายได้ในอนาคตได้ มีประสบการณ์และใบรับรองการฝึกวิชาชีพระยะสั้น ที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และมาตรฐานฝีมือแรงงาน มีทางเลือกในการศึกษาต่อที่หลากหลาย เกิดทักษะวิชาชีพที่สามารถนำไปสร้างอาชีพ และมีงานทำตามความรู้ความสามารถและความถนัดของตนเอง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรร้อยละร้อย มีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เข้ากับความต้องการของผู้เรียน และทันต่อยุคสมัย พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนบูรณาการเชิงบริบท กระบวนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ โดยการใช้รูปแบบการสอนแบบบูรณาการเชิงบริบทโดยใช้ โฟร์ เอช พลัส ทรี ดี มีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาเชื่อมโยง CLC สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบทในรูปแบบ โฟร์ เอช พลัส ทรี ดี โดยใช้กระบวนการ PLC สามารถจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้เรียน ได้อย่างหลากหลายเหมาะสมกับวัยตอบโจทย์การนำไปประกอบอาชีพได้ มีบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เพื่อจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียน ได้มีศักยภาพในการค้นหาความสามารถของตนเอง ความถนัด เตรียมความพร้อมในการทำงาน สู่การแข่งขัน และสร้างเป็นวัฒนธรรมให้ผู้อื่นต่อไป